ว้าย
คือยังโหลดไม่เสร็จเลย
เนี่ยทำไมมันโหลดช้าจังวะ ฮาร์ดดิสก์มึงจะพังปะเนี่ยเฮีย โอ้ยฮอ
พอมาเล่นเป็นเหรอ
เออ เงี้ยวโอ้กูไปแล้ว รถถังระเบิด กูหลบแฟลชแบบดิจิตอล เฮ้ย รถถัง
Our forces have taken full control of objective Bravo
กูยิงผ่านช่องแคบ
แทงจะดาวแทงจะดาวอีกนัดเดียว
Allied forces are clearing objective Bravo one.
กูกาด
เมื่อทำมิ่งกับว่าตอนกูล็อกไม่ไม่โผล่เลย
ฟอกจะพังแล้วอ่ะ เอาไม่ตาย โอ้โหมึงเอาโดนยิงกูเลยเหรอ เบาก็ได้พี่ชาย ว้าเมื่อไหร่เราจะมาวะกูรออยู่เนี่ย
ไม่น่ามากลัวว่ะน่ะ
วัดกับกูปะเล่า
มาวะเข้ามาเนี่ย
แปะ ได้หนึ่งได้หนึ่งได้รถถังเหลือฟอกเหลือฟอก
ไอ้เหี้ยฟอกยังอยู่ข้างในปะ
เอาอุ้มรถ แอล วี พัง
เออวีพังยาว
พังแล้วพังแล้ว
โอ้ยยุงกัดตีนกูคันที่ผ่าน
We've lost control of the objective.
โอ้โหโหลดอยู่
อ๋อวะต้องเอาออกแล้ว
โอ้โหโอ้โหเจ็บ กูยิงโดนกลางอากาศไอ้น้อง ว้ายฟอก
The key objective must remain in our hands.
โยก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 
ไม่มีใครหยิบไอ้เฮียนี่มาไล่ยิงฮอช่วยกูหน่อยวะ สติงเจอร์เนี่ย
มันมีคนขึ้นเอนี่แล้วไม่ใช่เหรอเอ
คือมันแย่งกูเล่นมันยิงมันยิงไม่ได้เลย
โอ้โหไม่ตายระยะนี้ กระสุน ไม่ตรงบ้าหรอกเล่นไก่
We crushed the enemy and defended our key objective. The situation is critical. Stand your ground.
ไม่ตาย
Requesting missile strike on coordinates. Over. Guided missiles launched. This is the final line of defense.
หนูลงไปก่อนจังหวะ นี้
Hold it at all costs.
กูเข้าหลังกูเข้าหลังอยู่
Roger that. Artillery barrage incoming. The enemy's forces are dwindling. Hold the line.
ว้า
Whatever it takes. Guided missiles launched. Smoke screen incoming. This is our last position. Secure it with all you've got.
เออ
Smoke screen incoming. Roger that. Artillery barrage incoming. This is the final line of defense. Hold it at all costs.
โอ้โหไม่ตาย นานี้
ใครมีของป่ะสั่งของลงได้ปะ บ้านมีของปะ
เราสั่งลงไปหมดแล้วพี่ เออ เดิน